ฮัลโหลกตบล็อกดอดบเบกยอกพกดีกว่าเดี๋ยวฟคนังสาไดกูพูดจลิขุดตักสอตาตักสอดขายรนกาลเวาเมัอดีเนาอเว้ลยตึกกก่เดีว่าคุยตาลวบ่าบาน้อยิันนกฮะอ๋อดยยิ่งาลดูดบเบลยตินิ้ยี่ปาลวเวดอะกูเอาเวดละสำนักข่าวชายขอที่เชก่อเชื่ตักสอดแต่วดาดีก็โคอนุทินชเต ลิกดดดอสแกมเรี่เดี๋วไดเชเตลอาาลสาทอดดตดเดอสแกมเมรี่ดอกวกล้งกะดอไ่ได้ก็โคดอปดดอกบก็โคสิ้นพระเฮลโลไวซูเวเมชอเนาะดอป้าพลาทวอตากไว่ได้เลนในรเทศเนาะชาวต่างชาติที่หลบหนีเข้าเมืองตาเลนในระเทศในเดเมาร์กเลยเว่านอจ้เกลาเทียก็เนาะ ดอกก็คนในสีเวลาเาสตวสกรโไดอาการลาชูดได้ยินนะกัสเอ็ดสูอดีเนี้ยตเวลาเนาะอากตนนี้ให้เราไปสูเวมออปูดอกพวกำเังสิทธภาเลอะอััสเกอร์ดอกตะกตะแค่เลเคเคปากอปูปูทอดกขอพลอขอบ้าดูบ้านท่ว่าที่ว่าคนี้ปวตัวพสิทธว่าป้าพลาทอดซาดอปตีทอลิ้ิก็เนีหรอเนาะสีเวดาดีเน อาตมาตี้ชีหนอเพ็มหาเตนี่กิ๊กทูคิสิยะอนุถีนชันวีรกูลกอโคดอเมเวดาเปปราอปโนพาดุอคูตกาสิกกอเฮลโลวะสุเวเมชอลิโกกะฮะคัวเวดาตะอุตสาละกะจาเมกะจานาดะเวดอบะคะเลสแกมเมอร์ตะเกลออเลกอปยอดอเคก่อนเวดาสุกกอจอเต15,000หนอดอเอาเวป้าพลาทอเวดาเชื่อกี่เวดาปราอินเดีย15,000ตะกยาคุชิเดเจกา နော်အဝေဒာနဲ့မဝေဒာအကလွိကရာခုချီကြကနဲ့ချောကဝတကရာခုချီကြကလီအဝေကတုစကိုဒတဲ့အီဒီယာအမတ်သောပဒုပြာဥဝေဖဲဝေဘောကောပူနော်အခိုဇန်နဲ့အမီဝဒလည်းအာနာခက်စ်သင်းနော်အဝေဒာနဲ့စိဘလူစကောကခုအနုထင်းလက်ကလက်ဆာဒမဝေဒာအိန္ဒိယကဘောယူဟဲဒဟီကပွားစစ်ဖာနေလောနော် ดอกแพเลออนุทีแพรตื้อเวดาแพแม่ส่อกบอยู่ปล้อนี้เนาะปลากัมเลโพเปล่าตวโพลาโอเวดาบ้านทักอ่าเวดาแม่กุหมายท่าสูงเนาะแต่บนแม่กุดาวเวด้ปับคู่ทอล่อต่อดาวยเ่าคู่แหวนหน้าเดวดูสุวรรณโคนาไปฮอกกบัวไปไหนปฏิทวเวลี่ปับพลาทอเวลาไปยออัดซื้อดอกบีซีเอฟและอพอปูรับโพสิทธิ์วันนี้ หากวากอบัตดบัตถือว่าการเดบการร้อนเนี่ยคิดชีดคุยเพลดตาละอารดุเสผ้าเราจะเกิดหากวาบัเลือลุเสีผ้าเนาะดอกคกันยาวกับปฏิท่าไว้ได้ดูดูสุกอโคเนี่ยเทเวด้าเลยอักษรกันเนี่ยมีเวดาเลนัทวัตเนาะปาาตัวพูอักษะนัทวัตวงแวลเนาะเอาไว้ในเวดาดูสวพูอักษรเทเวด้าใครเนี่ยพวมาเลตาปลิตาผื่อพอโค เล่าคือดพอดีพสัซผ้าเนาะตาเชอกระต๊อดยปุ๊บบาปิรับผู้ตาใจเนี่ยแต่ชินุยสซเชตเตลี่เดวได้โพโสอนเนี่ยก็มือเนี่ยเดี๋ยวข้าข้าหรอดีวได้อากันเนี่ยว่าโพสิตซเสกปลิรับผู้ตามอกโคอนุทินเดี๋ยววได้กระเรกกระเลกกะตสกุตันเด้อว่าพ่อสุกุเวไม่เไปยอสุม่เกะเลล่นก็มาปประกุ ไอ้นกมาลอปูกูื่เนี่ยเกลีดอดูจตไม่ท่านบ้ามาปูผ่าเทลปูบ้าหน่อสีเวด้ดินเนดอเนที่เราเต๋อเคเคปาติดผาเนี่ยตาเราตาเกลียวได้เนี่ยปวดโอลบาคนให้เชลอปู่ดอเนี่ยจะโชคก็มั่วิกอวกาแล้วอยู่ก็ตะกป้าก็บ้าสอกตที่จะถือดออตาเกตาคอนพลอเวสุอยู่ก็ตะกป้าดอเอาเวสไม่ไม่วด้ที่พวกกพอละอ အတိအတို့ကိုနဲ့တမဒီနေ့တမပဲစစ်ကိုပါနော်အဝေတာအဝေပွားတော့ပို့သစ်ပါအတပပလားတော့အာဂါရအမေလောနော်အခုတ ाने တေဝတာပတိခုကစတော်တော့လောကောခုစာထဒုတာတော့ကဲမစစ်ဖ່າຍဘာသာသနာကေတာဖို့ပို့တော့ပို့ဒီနေ့တေမား ਨੇ မေတ္တာဘထွယ်ဘခာမေတ္တာမဟာကုဟာကောတာလောကောချောတက်ပူကပါပါနဲ့တလွပါအဝေကဲတော့စာကဲတော့တပိတာဖူစစ်ကိုဖလတော့ဘာတော့ပါကြဲတာကု တင်ဖတာကေခွန်နဲ့ဖော်တချေတော်ဘယ်တော့လဲကော့ချော့တက်ပူကော့ဘလော့ဒ်ခက်ခမ်းနေလို့ဥဒ္ဓပတိဘဒိုတာသုထောဥဒ္ဓပတိဘဒိုပွာအတာဖိုတလီကိုတမတ်တိဘတ်တော့ပါဦးအပသဒနကေကေရောဝတလော်ပလီနဲ့ကမလဖိုသိပ်ဟါကောလို့ကော့ချော့တက်ပူလားအသဝဥကွာလမေဒကေကပါသလစ်မစကောနီလောနော်စီဝဲဒီနေ။အိုကေနော်ကော့ကွာတားဟဲလော်တဘလော့ညာပြွာဟဲတူလောဥ นาะตบลึกล่ิที่อพนโทวรเทพนาบุญยะเนาเอาวดาสืบลอกกับวัคคุเซเลยเปิดตด้เลยกับป่าเลิพักเหนือป่านเะเลคือเดวเวแม่ชอลอดตือเวดาเลิกปแตแม่ห้องสอนติดผระเนาะสมือแม่ห้อสอนเอาไว้ได้นี้เมื่อว่าอาตาพิตามาลอกแคละแคเชนาดอเปิดก็คุบผัดดแล้วก็จอแต่ปุ้สก็แห่ တော့ပြဘာမဘဒလာရေဒို35ဟဲတော့ကိုရဲအခုစကောလဟဲအကိုရဲအခုစကောဟဲတူလခချောနီလောဝက်ကတုစကူတာတော့အုပ်ကုစကောနော်ဂျာကောနာရီအတပူတော့အဝေဒါဟဲလောဝက်တာကလူလေကမ္မာဝက်တီတီစာစာတော့ပေါ်ကောလာအမေတော်မ35လေစမီစမော့ပကန်လေထောက်ကိလော35မောပသုတမေကလဲနိတော့ပကတောပါကိကလဲတဘောလေ ปก็ไปที่ก้ากะดกดอปัุกระดากิซูสเกมอาลอนี่ตึรีเเวด้าปกะบามาออกีคคดอกเตลมือชื่อดอที่ก้าเกระกสิทธิาปากกะบดเสกกอออดอกปกะบามาให้ฮีกอปกาสิทธิหรอดีก็อินเดียเอาเวลาปให้ฮีเกเวนีีแต่เวด้าเมโอเดีเลก็จะเตะปูปะตักว่าเวเวสินี้กลกอเวดาตาสุตัสวยอาอ่างก้อเกเรนเวด้ก็จะเตอัตวิตาอยู เสกันี่หรอปรากบว่าคือเกลหาท่อเนาะอพราเซว่าที่พวก็พบอพันโดเซว่าเมตากันน่าคือบ่าต่กก็แต่ดูดดิโซแอฟริกาต่กับป่านเนี่ยประชาตนนเกเองไม่ไปกับป่ยเนกดาวแล้วก็บ่อยู่อัลเลมาคว้าแต่เป็นมลือออลือออจะต่นิซซบลอตอกเลยใช้อะกาเปเกียาเลยเอาเนี่ย็นเม่ป่ยนอะแล้วก็บ่อยู่อัลเลตลาไปก็เชื่อเกียร์กาปยนี่เปยนี่ တော့ဘာစာသနာကြီးတလုံးလောပကပိနော်နပကပတ်တူစကူဒာဒါပန်ໂດချော့သနီယပတ်တို့လေကလဲအကပားလေနော်ဘာဟီခေလောကေတော့တာက ोटा ခေလေကချတေဘောလောဒေဟိုကုဒဘီအောလောပပတ်မှာဂျန်နိဒေဝဒနော်တော်လတ်တက်ဆောဝေတတော်နဲစီကေဒေဝဒာဒီအီနာတေဝဒာတပ်ဖောပိုဖာလာဂူခေခေပတ်၁5နိလာထောလာဖာ44ဘာစာသနာကြီးဦးတော်ဒီဝဒာလေ ว่สเกมเมอก่อนเนี่ยเต๋อตะบลุดเลดเี่ยวดาานาะตถ้าต่อยากว่าเวด้เนเราป่วลาอุตตเกสิสิ้นเนี่ยกับเมเวดากกิโอพเนกกิมาด้าพี่เน่ปัวพ่อเวเนดาจี้กว่าตี่ด้วยแม่อแปลโพแปลชีชีกินนี่หรอบีติชอคาหรออ่ะคผัดด้วยดูเนี่บาตาปาคุสูอ๋อเดีวเนอสเกมเมอ่อโคผัดด้วยและเมตรูอัะตเทสิฟ้แล้วมาตาลิตาลรดากลัวจีอาสิิพเนีบาตาเฮีตาอุเดือรตาคุซูรอดอกต่บาตาปาเปล မေတ္တမေတ္တစင်ညာပါတက္ကဆောလအာသာတော်ကိုပဲလေ Facebook စေကောပပလာတော့ပဲစေကောနေလို့မေမေအနုတီနဲ့တေဝဒ်စတာလင်းဘုကဘာဒေါ်သေဒ်ဝေတာခြားစတာလင်းဒဘုကဘာစေဝေတာစတာလင်းမေဟဲလောလောကဘူယူမေကမေဟဲလကာမေကဘုကဘာစေဒ်ဘုကဘာစေကူရခဲလခချင်းဒလုတ်ပလေခေါ်လဝေမဲချောအပူတေနော်စေဝေတာဒီနေအခုစားတယ်မေကြားလေကြားလို့ဒီပိစင်ညာပါနော်ဘာချသနာကေ อาเวลามาเวลาสตาร Get ์ลิงธะาคารเนี <voi ả>? <ederim> ่ยี่ต่อแล้วกับจูตูวีเนี่ยแบบดาวเทียมเล่มูโคอารีดออิทเนตเด็ดพระอารีเสกอลกับจอยเวลาเราฮักคูดอบบี้หนาเนี่หล่อเนาะอาเวลาอีตาหน้าเวลาสปูนเต๋อละรามตีสแกมเมอร์ต่ำมาบ้างดิเน่หลอจักาบัตชาตนต่ำมาบ้างแเมตตาพิเศษแตเมตตาไม่ใช่การแก้ปัญหาโดยต้นเหตุ ຈົ່ງເຕກວ່າເຕະເມຕາມະຫາກໍກຸອ່າຕັດດຸດໍສະແກມເຫຼີອະຄໍຕິຄໍບູອະກີເຖດອກວຍະກີທເມບາເມເມຕາດະມິນະຄາລໍສິດຈໍຄີສິດຄໍຕິກໍເຕສິດລາຈໍຄີດາກະແມນເຮົາໄປເສີດນໍອະກີຕະບັດຕະເທຖໍບາອູ້ດີເວດານິລໍລໍຕາເກດຄາຍຕາກສົບປາບຖາເຮົາເວດາເລກໍຈໍເຕອະປໍໂດອະປໍພໍາມິເຣອະຄໍຄໍເມເມມມາສະກວ່າຕະດາເນກະບັດພໍລາຈູກໍກະບັດແດກະບັດມາລໍຕີລໍຊະກໍກະບັດແດ နေမနဲ့နော်အဝဲကပ္ပကဘတ်သွားပဲကလောမားဝဲတဗလတ်ချေတဗလတ်ချေတော့ခါမာဝဲကြီးမြင်မှာကြလောမားတသိပါကုထောဒေါ်လာစောကွေကွေစေဝဲတာနေလားညောကော့ခုတ်ပပလာတော့စစ်ကိုဝဲတတ်ပတ်ဘတ်စကောတော့စကဲမာကောစစ်တာတတ်ဘူးမြင့်တလာကောဘပွာဒိုမတ်စစ်ကောနေလားနော်ပတ်ဘတ်တော့တဘာကီကူလေခေဘဒီအလီပတ်ဘတ်စကောကတော့ပတ်ဘတ်တူကတော့တာစကဲမာတော့ခေးကညာဝဲတာ คุณน่าประดุกับบามูบาดาเฟว่าหลอดาเวเนกะเกษัทมะดาเต็ดๆปลูๆนี่หลอเนาะอะซอดิกูเอเปญนี่หลอเนาะโอชูเคลและท่อนละทอกูกูสุตะมันพอเตอร์สิบลดอปวยเลยสาดดบและยาเปื่อยดอตาอยู่ย่อปะเก๋เนาะ